พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งทุเรียนจ้ะ ทุเรียนหลังบ้านพี่น้อง อายุบ่ทันถึง3 ปีอยู่จ้ะ มี FC คอมเมนต์ถามว่ามาว่า คันอยากปลูกทุเรียนไว้กิน2-3ต้นจั่งซี้ใส่นำ้ประปารดได้บ่ คลิปนี้ก็เลยพามาตอบคำถามตอบคอมเมนต์จ้ะพี่น้อง ให้เบิ่งทุเรียนก่อน ไกลๆ เบิ่งความสูงพี่น้อง อยู่ทุเรียนอยู่หลังบ้านแม่ต้อยจ้ะ เป็นพันธุ์หมอนทองพี่น้อง นี่ผู้ดูแล ผู้ปลูก ผู้ดูแล ให้อาหารกบนำ นี่ต้นปลูกใหม่จ้ะพี่น้อง รวมแล้วพื้นที่1งานข้างบ้านนี่9ต้นแล้วจ้ะ เอาพ่อใหญ่ชัยสวัสดีท่านผู้ชมนี่จ้ะ กะสิมีคลิปเฮ็ดวิธีปลูกให้เบิ่งอยู่จ้ะพี่น้อง ต้นนี้ทวนแน่พ่อใหญ่ชัยถึง3 ปีแล้วบ่จ้ะ
ใกล้แล้วล่ะอีกเดือนกว่าๆ
จ้ะ อีกเดือนก็กลัวก็ถึง3ปี
พฤษภานี่ล่ะ
เป็นพันธุ์ หมอนทองเนาะตัวนี้ต้นนี้ อันนี้ออกดอกแล้วจ้ะพี่น้องดอกเริ่มสิบานแล้ว ว่าสิเอาไว้ซิมจัก2หน่วยปีนี้สิได้ซิมบ่ หอมบ่พ่อใหญ่ใส่
กินแปลกๆ กินคืออ้อย
เสียงกบก็ฮ้องแซวๆอยู่
กินคือน้ำอ้อย
คันอยากปลูกไว้หลังบ้านมีพื้นที่ว่างๆจัก2-3ต้นพี่น้องเฮาถามว่าใส่นำ้ประปารดได้บ่ว่าซั่น
ประปา นี่ก็ใช้ประปาแต่ว่าประปาอยู่มันบ่มีคลอรีน
จ้ะ
คันประปามีคลอรีนก็ต้องได้พักก่อน
จ้ะ
เปิดใส่ถังพัก ค่อยหด อันนี้มันบ่มีคลอรีนก็หดเลย แต่เขาไปพักใส่ถังแล้วเนาะ
เอา จ้ะ ต้นกล้วยต้นยางแช่ไว้พี่น้องอยากหด แต่ว่าสำคัญต้องระบบน้ำต้องเฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ เอาห่างจากต้นประมาณเมตร เมตร 50ไปพุ่นละสิดีพี่น้อง หดออกไกลๆมันสิล่อหากออกหากินได้ดีจ้ะ แบบ ถ้าลากสายเอากะ มันกะ บ่ดีปานใด เฮาสิมักเดใส่แต่ต้นมันเลยนะพี่น้อง ก็ลองปลูกเบิ่งพี่น้องพอได้กินเจ้าของทุเรียนแพง
มันหลาย
เออ
สิตัดหลายงา
จ้ะ นี่ต้นหนึ่งที่ต้นใหญ่ๆนี่ก็มีอยู่สองต้น ต้นนี้สิแม่นเป็นชะนีบ่จักพี่น้องถ้ารุ่นเบิ่งตอนมันออกหน่วยพุ่นล่ะ
ต้นนี้ก็บ่คือนั่น
ซื้อมาก็จื่อบ่ได้ ชะนีไข่ก็แซ่บอยู่เดะล่ะ เคยซื้อมากินอยู่ในน้อย
แซ่บอยู่แต่ว่าคันมันปลูกได้ปานนี้มันเป็นหมอนทองมันสิดีกว่าน่ะ
แม่น
ถึงว่าเป็นชะนีจ้อยมันก็สิได้ง่ายเนาะ
กะ เพิ่นว่าปลูก อยากให้มีหลายสายพันธุ์เนาะ
ต้นนี้
ให้ไว้ให้มันผสมเกสรกันนะพี่น้อง ก็เลย ปลูกหมอนทองหลายต้นก็เลยปลูกชะนีนำหลงกับลิ้นนำ นี่
ลงกระบินนี่มันก็สิเป็นแบบหมอนทองนั่นล่ะมันสิคนละ
จ้ะ
มันอยู่
ปลูกแบบ
มันเป็นดินมั้งก็เลยเอิ้นดินหลง
ธรรมชาติพี่น้องบ่ได้บำรุงคักแน่อิหยังดอกนี่ ใหญ่
ปุ๋ยขี้หนู
ใหญ่ย้อนขี้หนู อันนี้ที่เฮ็ดคลิปให้ปลูกให้เบิ่งพี่น้องว่าพาเบิ่งแหน่รอดบ่ว่าซั่น ปลูกต้นคู แทงยอดออกจักรอบแล้วพ่อใหญ่ไส
จาก ประมาณ8 เดือนเนาะ
เออ
นั่นมานี่ ยอดมันก็ประมาณนี้แหละเด็ดออก
จ้ะ
เด็ดยอดมันออกมันสูงโพด8 เดือน
นี่มันเริ่มเป็นจุดเป็นจุดจังสิพี่น้อง สังเกตเบิ่งก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาราด รด อ้อมๆไว้ ก็สิมีพี่เลี้ยงเป็นกล้วยจ้ะ
ที่ยังไว้มันสิเหี่ยงอยู่ว่าจัก
แม่นมันมีพี่เลี้ยง
ต้นนี้แต่สูงขึ้นสูงขึ้น จังต้นจังต้นจังสิ ของเขาสูงกว่านี้ต้นบักใหญ่หนึ่งลำต้นมัน
ต้นนี้นี่มีแต่เหี่ยวขึ้นบ่
ก็ขึ้นเด็ดยอดไว้ก็ต่อคือเก่า
จ้ะ
ขึ้นคือเก่า
มันงำนำละ มันงำมาหลายอย่าง
ต้นนี้ก็คือกัน ของเขาเบิ่งว่าสูงกว่านี้ของเขาก็ต้นใหญ่
อ้าวเว้าเรื่องให้ปุ๋ยให้พี่น้องเราฟังแหน่ ให้ปุ๋ยเคมีนำบ่สูตรใด
เคมีบ่ค่อยได้ให้เลย
บ่ค่อยได้ให้เลย
จำบ่ให้ล่ะ
จ้ะ
หน่วยสิมีแต่ขี้หนูกับขี้งัว
ขี้หนูกับขี้งัว ใส่เทื่อละหลายบ่
ก็โห้ยๆๆไป ก็บ่หลายไปโห้ยอ้อมไปบางๆ
ใส่ซุเดือนอยู่บ่
บ่แล้วแต่สภาพ
แล้วแต่สภาพ
เบิ่งมันเบิ่งบ่งามก็มาโห้ยใหม่
โอ้
บ่ได้มีหลักสูตรมีหยังเลย
สังเกตเบิ่งใบมันเหลืองเข้าบ่งาม
นี่จั่งซี้ก็
ก็เอามาใส่
เหลืองๆก็ใส่เลย
จ้ะ ใส่ให้แล้วแม่นบ่นี่
หญ้า ใส่แล้วหญ้างามแล้ว
หญ้าก็งามแล้วพี่น้อง
ใส่ปุ๋ยขี้หนู
เออ นี่กำลังสิแทงยอดอีกนี่ แทงสัตว์อีก ปลูกพี่น้องปลูกได้ทุกสภาพดินอีหลี
ตัวนี้ก็
จ้ะ
ต้นลำต้นมันก็ต่างกันอยู่เดะกับต้นนี้
ขนาดใหญ่มาใหม่เนาะ
ตัวนี้ก็เด็ดยอดไว้
งามอยู่สมบูรณ์ดีอยู่
ตัวนี้ก็ให้ขี้งัวนี่
จ้ะ
กำลังให้โดนเติบแล้วว่ามันได้กินแล้วล่ะใบมันเขียว
ก็ได้หมากเป็นพี่เลี้ยงกล้วยแน่ ถ้าสิปลูกทุเรียนก็ ปลูกกล้วยปลูกหยังเป็นพี่เลี้ยงไว้ก่อนเด้อพี่น้อง
มันมีโรคมีหยังอยู่เดะหั้นบ่ได้รักษา
โอ้ บ่ได้ว่า ศึกษาค้นคว้าว่าสิมาแก้โรคแก้หยังจั่งใดบ่
ก็เบิ่งอยู่กันตัวใด มันได้ใช้ยาใช้หยังใช้นั่นคักโพดเราก็บ่เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดนำเราก็มาแก้เบิ่งอาการไป หมู่ช่วง ที่มันเป็นแรกๆหมู่ต้นหมู่นั้นก็มีแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ราด
ที่มันเป็นใบจุดๆนั่นบ่
แม่น มีอันใดใส่อันนั้น
จ้ะ
เฮ็ดไว้แล้วก็ต้องใช้เนาะ ตัวนี้มันก็เป็นใบแค่แกนเขาอยู่
งามอยู่พี่น้องนี่
เฮ็ดบ่พอปุ๋ยเลยคือ กำลังใส่ปุ๋ยให้ สิลองเอา เคมีมาโรยเบิ่งอยู่บ่
จ้ะ น้ำประปาอยู่บ้านนี่มันบ่มีคลอรีนเด้อพี่น้อง เปิดมาใส่หดเลย
น้ำประปารสชาติคือน้ำกินเฮาเลย มันบ่มีกร่อยมีเค็มมีหยัง
จ้ะ คืออยู่บ้านพ่อใหญ่ไส้อยู่โคราชปลูกผักบ่งามเนาะ
แม่น
น้ำประปาต่างกันอยู่เด้พี่น้องบ่แม่นว่าแต่ละหม้องสิใช้ได้
สังเกตเบิ่ง คันเราใส่หัวก๊อกเป็นโลหะนี่มันสิขึ้นขี้เกียจเลย
จ้ะ
คันน้ำมันพวกหดนี่บ่ได้
ขึ้น คือเกลือนี่เนาะมันเค็มแม่นบ่
แม่น แม่น
น้ำมันเค็มจ้ะพี่น้อง
รดต้นไม้มันสิบ่งามเลย
บ่งามปลูกผักก็ยังบ่งาม อันนี้ปลูกหยังก็งามเบิดเพราะว่าซ้ำน้ำบาดาลเนาะ
ก็สิงามแน่แต่บักพร้าวเด้อ
เออถ้าน้ำเค็มมันบ่
คันเป็นขี้เกียจ แต่ว่าอันนี้มันน้ำมันแบบ รสชาติธรรมดาใส่ก๊อกใส่หยังก็บ่ขึ้นขี้เกียจ
จ้ะ ปลูกรุ่นน้อยนี่สิเป็นหมอนทั้งเบิดบ่พ่อใหญ่ไส้
แม่น อีกสามต้น
จ้ะต้นนี้ปลูกว่างเดือนว่างหันแม่นบ่
ตัวนี้รุ่นนี้ ต้นนั้นปลูก ตัวปลูกก่อนต้นนั้นปลูก วันวาเลนไทน์นะ
โอ้ปลูกวันวาเลนไทน์
มันจำง่าย
ปลูกใส่วันวาเลนไทน์พอดีเลย
แต่หลังๆกันมาประมาณ10กว่ามื้อนี่ล่ะ
เออ
ก็
เดือนกุมภาเนาะ
อยู่ในเดือนกุมภา
กุมภา65บันทึกไว้ก่อน หมู่ปลูกใหม่ แต่ละปีผ่านไปไวพี่น้องอยากปลูกอีหยังอยากกินอีหยังลงมือปลูกเลย
เลือกต้นแม่ค้าบอกเอาแบบหนึ่งก็บ่เอาคือเขาบอกติ
บ่ เอา
ของเขาสิเป็นต้น เลี้ยวๆขึ้นไปงามๆติ
เออ
นี่มันเป็นลักษณะขึ้นจังซี่ไปเลย
จ้ะ
แต่ของเอามาแต่ละต้นนี่ สิมีแต่มาแตกพุ่มๆอยู่นี่ของเขาสลับสลับไปจังซี่
อืม นี่หากระเดินแล้วได้นี่เนาะนี่
เจ้าของเอามาบัดเลือกเอาบัดมีแต่ เอาแบบนี้คือกันทุกต้นเลย
สรุปก็คือ ใส่ได้เป็นบางพื้นที่เนาะน้ำประปาก็ได้
แม่น
พี่น้องก็สังเกตเอาเบิ่งหัวกอกเฮาน่ะพี่น้องถ้ามันขึ้นเป็นเกลือเป็นขาบขาวๆนะจ๊ะ ก็บ่น่าปลูกบ่แนะนำเด้ออยากให้เจาะบาดาลเลย
รดผักรดหยังมันก็บ่งามเบิดนั่นแหละ
ปลูกรดต้นไม้ก็บ่งาม ก็แล้วแต่พื้นที่จ้ะที่ใช้ได้
มันเป็นน้ำบาดาลหมู่บ้านบ่หรือน้ำบาดาล
จ้ะ
อิหยัง
น้ำเฮานี่เป็นน้ำประปา ประปาหมู่บ้าน
ประปาก็น้ำจากจอบาดาลนี่แหละบ่ได้น้ำบ่อ
ซ้ำว่าใส่น้ำบาดาลเนาะ
ก็ น้ำบาดาลนั่นแหละแต่ว่ามัน รสชาติมันปกติคือน้ำดื่มน้ำกินเฮาเลย
เออ ก็ปลูกหยังก็งามซุอย่างอยู่จ้ะ
แต่
ใส่น้ำประปาหดค่าน้ำเดือนละ200กว่าบาทพี่น้องบ่ถึง300ดอกเทิ
ต้นปลูกทีหลังหมู่สิแตกก่อนหมู่อยู่
งให้หนูแหน่เทิง เลี้ยงกบเลี้ยงปลาจ้ะ อันกล้วยนี่ก็จักปีละพ่อใหญ่ชัย ตั้งแต่ปี62เนาะ61ไหมล่ะ ที่ปลูก เอากล้วยมาลงก่อน
เริ่มสิให้มันเหลือหน่อยแล้วล่ะ ออกจากทุเรียน
ก็ยังสมบูรณ์อยู่
เดี๋ยวมันสิสูงคักโพดทุเรียน
เราก็ เอาไว้เทื่อละหลายเด้อพี่น้อง คือกันกับอยู่นานั่นล่ะ
ตัวนี้เสียไว้3
ลูกมันก็บ่สับสิไว้ถ้าให้มันขึ้น
นี่ปลูกทีหลังแต่ว่าก็ปลูกเมื่อ ทีหลังต้นนี้10กว่ามื้อกำลังสิแทงแล้วต้น
จ้ะ
แทงก่อนหมู่เลย นี่เริ่มอันนั้น
จ้ะ ปลูกไม้ก็เฮ็ดฮ่มให้พร้อมเด้อพี่น้อง
ปลูกเขาปลูกนาแล้งแดดก็แห้งแน่เขาก็จำเป็นต้องเฮ็ด
จ้ะ ผ้าสแลนใส่เสาสี่เสาล่ะ ง่ายๆง่ายๆเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นดอกมีแต่เราเฮ็ด <laughs> ง่ายอยู่บ่พ่อใหญ่ชัยง่ายอยู่บ่
มันจะมีอุปกรณ์บ่ยาก
จ้ะ กิ่งก็
นี่เห็นบ่คล้ายๆกันนั่นน่ะ
เออ โอ้ซื้อแต่ต้นแนวนี้เนาะ มันก็สิแตกง่าออกแต่น้อยพี่ละ
แต่ว่าหมู่นี้มันก็บ่งามเด้มันก็ได้หนีบถิ้ม
เออก็ได้หนีบถิ่มคือเก่า
แต่ว่าเป็นหยังค่อยเอาจั่งซี้ก็บ่รู้เจ้าของ
บ่
เพราะเขาสิเอา
นี่
สมมุติจากนี่ขึ้นมานี่
ดินที่เอามาปลูกเป็นดินขุยไผ่เด้อพี่น้อง เอามากองไว้ แล้วก็ปลูกจ้ะตั้งต้นทุเรียนไว้สิมีคลิปบอกให้ปลูกอยู่ดอกเดี๋ยวสิแปะลิงก์ไว้ให้เบิ่งนำใต้คลิป พ่อใหญ่ชัยปลูก แต่ก่อนนี่ก็ปลูกมีแต่ตายเบิดคือกันล่ะ เอาไปเอามาปลูกต้นใดก็รอดเบิดงามสุดต้นอยู่พี่น้อง เริ่มจากดินดีนี่ล่ะดินมัน ดินสะสมเนาะใบไผ่มัน ทับถมกันหลายปีจ้ะก็ขุดมาปลูก เราต้องเมื่อยนิดหน่อย บางที่บางคนเพิ่นไปลงทุนไปเอาดินแดงเพิ่นได้พี่น้องมากองแล้วค่อยปลูก พ่อใหญ่ อยู่ในบ้านนี่ล่ะ ของเราก็งามอยู่เนาะพ่อใหญ่ใช่ ต้นใหญ่เราสิได้กินแล้วละ นี่เริ่มออกดอกบานแล้วพี่น้อง สิได้กินบ่จังรุ่นน้ำกันจ้ะ ถ้าช่วงแรงๆให้น้ำได้จับเวลาบ่พ่อใหญ่ใช่ อยู่นี่บ่คือสวนใหญ่เลย
บ่
แล้วแต่สิให้
ก็แนมเบิ่งเอาก็บ่ได้หนีจากมันเนาะก็มาเบิ่ง
จ้ะ
มันพื้นมันเปียกเบิด
อืม
แนมเบิ่งมันเปียก ก็พอ
อืม กะว่ามันเปียกก็พอ
บ่ได้จับเวลา เนี่ยมันน้อยเนาะมันก็ดูแลง่าย
จ้ะ
บ่คือสวนใหญ่เพิ่นมันหลายเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งต้องย่างทุกต้นเนาะ
จ้ะ
ก็เปิดทีเดียวเบิด
เปิดเทื่อเดียวเป็นแถวเป็นแถวไปเนาะ
มันก็ ก็จับเวลาเอาเลย คันเรานั่น จั่งซี้ยามหน้าฝนก็รดส่ำหนึ่ง
จ้ะ
หน้าแล้งก็รดส่ำหนึ่งรดหลายขึ้น
อันนี้ ทุเรียนบ้านๆอีหลีพี่น้อง ปีนี้สิเอาไว้ซิมอยู่ถ้าเพิ่นเหลือให้ได้ละบ่คูถิ่ม
แบบปลูก
<laughs> ปีหน้าจังว่ากันเด้อผู้ใด อันมีพี่น้องมาลางคนว่าให้กินน้ำแน่พ่อใหญ่ไส้ว่าจังซั่น <laughs> พ่อใหญ่ไส้
ไป ปลูกไปปลูกมาปลูกเส
อันนี้ดอกทุเรียนพ่อใหญ่ไส้ว่าบ่ขายห้วยพ่อใหญ่ไส้อย่าว่าจังซั่น FC ว่า <laughs> ให้กินน้ำแน่
คันมันเหลือมันนั่นก็สิมีนี่หน่วยหนึ่ง
<laughs> เออ จ้ะ
อยู่นี่หน่วยหนึ่ง
จ้ะ
อยู่นี่สองหน่วยเท่านั้นล่ะ
แค่นั้นเนาะ
คันมันเหลือเดะ
โอ้สี่หน่วยพุ่นได้พี่น้องนี่ <laughs> ปีแรกปีหน้าจัดเต็มเลยล่ะคิดว่า
อยู่นี่คันบ่สองคันมันหน่วยเห็นหน่วยมันงามอาจสิเป็นสามหน่วยสี่หน่วยอยู่
จ้ะ
แต่ว่าก็สิบ่ให้เกินห้าหน่วยดอกคันแม่นมันเหลือเดะมันบ่โลนถิ้ม
จ้ะ คันมันหล่นถิ่มก็แล้วไปเนาะ
โลนถิ้มก็แล้วไปมันอายุมันบ่ได้
บ่ได้ฉีด แคลเซียมโบรอนบ่ได้ฉีดอิหยังทั้งสิ้นพี่น้อง เอาธรรมชาติอีหลีเพราะว่าทุเรียนนำป่าเพิ่นว่าเป็นไม้ป่าเนาะ มันก็ยังออกลูกออกหน่วยอยู่พี่น้องเอาแบบนั้นล่ะ ปลูกไว้กินเอง คลิปนี้ก็พามาตอบคอมเมนต์พี่น้องสังเกตเอาเด้อน้ำประปาถ้ามันเค็มมันอันนี้ก็ บ่เป็นตาหดบ่เป็นตาปลูกหรอกจ้ะมันบ่งาม อยู่นี่ประปามันก็ส่ำน้ำบาดาลจ้ะ ก็เลยปลูกหยังงาม คันผู้ใดสงสัยอันใดวิธีปลูกก็จั่งเดี๋ยวสิแปะลิงก์ไว้ให้เบิ่ง ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้าเอาล่ะท่านผู้ชมแน่พ่อใหญ่ใส่
จ้า